ว่างคอยครับ
โอเค
ของไม่เองสิล่ะว่างค่อยๆนี่นะครับ ตั้ง power amp ทีมครับสั่ง4ได้2อันนี้แถม1
เดี๋ยวตัวแถมแล้วเนาะ
นี่เสียงกลาง อันนี้มา เฉพาะกิจก่อนนะครับ เพราะว่า power amp ผลิตไม่ทันนะฮะ เอาตัวเล็กขับเบสไปก่อนนะครับ จริงๆตัวนี้จะขับกลางแหลมนะครับ แล้วก็อีก2แท่นเนี่ยแท่นใหญ่จะเป็นขับเบสนะฮะ แต่ตัวนี้
บ่ตัวขับกลางบ่ท่านใด
เอาตัวขับกลางขับเบส แล้วตัวเอาตัวขับกลาง4 channel เห็นปะ ตัวโชว์เนี่ย ครับไอเสียงกลางแหลมนะครับ channel ละดอกเลยแยกหน้าหลัง ทั้งหมด
แล้วตัวนี้เลย
คันนี้ ใช้ power amp 3 แท่นนะครับ แต่จริงๆใช้4นะครับก็เฉพาะกิจไปก่อน นะครับ อันนี้เบส21นิ้วมันไหว
แม่นแม่นครับ
ดอกยังครับอยู่ในนี่
ไอ้บ่าครับ
ไอ้บ้านะครับเมืองหลอด หูละ3เลย อย่างคือใส่ผ้าเทปครับ สะดวกแบบนี้ <laughs> บ่แม่นดอกก็ รถแห่เขาใส่จังซี่ล่ะมันจังบ่มีปัญหาเรื่องอากเรื่องหยัง
เพราะมันมีอันมีย่ำอยู่นะครับ
ใส่กล้องเอากล้องมากล้องกระดาษนะ แม่น เครื่องปั่นไฟ มันหลอดโอ้ ยังครับยังได้เนี่ย
ใส่คือบ่เห็น
ยำยังไอ้เพิ่นสิแล้วเหรอ หมุนใส่กันนะ
ยับ หมุนเอาวะ
เอ้ยหมุนเอาก็ได้มัน
เออ
เออ
แม่น
แต่ว่ากันหมุนยำดีๆมัน
ยำอยู่กับมัน
ไอ้ใส่สเปคอนนะ
อันนี้เด้หัวย่ำหมา
ไปก่อนครับ
แม่นครับ
ย่ำไปเลย
ไม่ใช่ใส่หรอแม่นบ่ครับ ใส่ไปสเปคอน
ข้างในครับ
แม่น
ใส่ไปแล้วครับ
ใส่แล้วครับ
เอาบ่นี่
ไอ้ก็เอา
เอาบ่ให้
ไอ้ก็เอา
เอาไป
ไอ้ก็เอา
บ่ผมเฮ็ดรอผมยันมันบ่แล้วนะ
เอาโอเคดีแล้วดีแล้วเฮ็ดล้อดีแล้ว
ก็เลยฝาก เอียงจะ
เดี๋ยวคือตำเถอะบ่
นี่เอาให้มันเกิดย่ำใส่เลย
หมุนไปกัน
มันสิพ่อ
เป็นยังซี่บ่บางใหญ่หนึ่ง
ใหญ่อยู่บ่
ตัวยำ
ย่ำหมด ใช้เบอร์10
แต่เจ๊ว่ามันใหญ่พอ
ใส่ครีมยำมา
เอาขี้มาหมุนครับ
อันนี้เครื่องปั่นไฟ โอ้ เครื่องปั่นมา เครื่องสี่เครื่องปั่น นี่สีเงียบ โอ้เครื่องปรุงต่อเลยครับ ต่อเลยผู้ใดต่อ
ผมต่อบ่เป็นเลยครับ
อันขี้ไปของซ้ายรุดกลางถ้าอันหนางานเฮงใด
อันนี้เดี๋ยว
มาผมจะบอก ยกเลยครับ